คลื่นหลอนสยองขวัญ พอดแคสต์เรื่องเล่าผีจากยุค เก้าสิบ ที่คุณหาฟังได้ที่นี่ที่เดียว
เรื่อง กลัวเพื่อนเหงา คืนวันศุกร์ตั้มกลับจากโรงเรียนค่อนข้างมืด วันนี้มีการนัดสังสรรค์กันในหมู่เพื่อนที่ซอย ซึ่งที่นัดพบเป็นที่สวน ท้ายซอยมีเก้าอี้ไม้ยาวที่ทำกันไว้ ใต้ต้นหูกวางร่มครึ้ม เขาแวะซื้อเหล้าติดมือไปด้วย ระหว่างทางกลับบรรยากาศเงียบสงัดผิดปกติ ตั้มมองไปที่สุดซอยก็เห็นว่ามีคนจุดตะเกียงโคมรออยู่ที่นั่น
แหมไอ้พวกเนี้ยวันนี้มากันเร็วเชียวนะ
ตั้มก้าวเท้าเร็วยิ่งขึ้นเพื่อให้ถึงจุดนั้นแต่กลับต้องพบกับความว่างเปล่ามีแค่ตะเกียงตั้งอยู่
หายไปไหนกันหมดวะ
เมื่อไม่เห็นใครตั้มก็เดินไปปลดทุกข์ตรงท้องร่องข้างๆพอเสร็จก็เดินกลับมา
อ้าวไอ้อุ๋ยโอ้มายังกับผีอ่ะหัวใจข้าวายจะว่าไงวะเนี่ย
ฮ่าเอ็งไม่ตายง่ายๆหรอกข้ารู้
อุ๋ยกับตั้มได้แต่หัวเราะแล้วก็นั่งกินเหล้าที่ซื้อมา
พวกเพื่อนๆอ่ะทำไมมันยังไม่มากันวะเนี่ย
มันมาแล้วก็ไปกันหมดแล้วกูกลัวมึงเหงาก็เลยมารอ
อ้าวก็ไม่สนุกแล้วสิโอ้แล้วพวกมันไปไหนกันนะเนี่ย
เห็นว่ามันไปธุระด่วนนะ
เหรอวะ
ก็เนี่ยวันเนี้ยมีเรื่องกับซอยตรงข้ามดีว่าข้าหนีมาทันแม่งใช้มีดไล่แทงกันเลย
เฮ้ยอย่างนั้นเลยเหรอวะอืมเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปแก้แค้นกันเว้ย
จนกระทั่งราวตีหนึ่งเห็นจะได้เหล้าหมดไปเกินครึ่งขวดตั้มมีทีท่าเริ่มง่วงนอน
เฮ้ยไอ้อุ๋ยข้าขอกลับก่อนแล้วกันวะเมาแล้ววะโอ้ยเหล้าเนี่ยข้ายกให้เองเลย
เฮ้ยข้าไม่เอาหรอกเอ็งเอากลับไปเถอะ
ตั้มและอุ๋ยแยกทางกลับบ้านนอนแต่ระหว่างเดินกลับบ้านหมาก็หอนกันสนั่นที่ทางไปบ้านอุ๋ย ตั้มก็นึกขำในใจ
<laughs> ไอ้อุ๋ยโดนผีหลอกแน่ๆ
และเมื่อมาถึงเช้าวันเสาร์
ตามตาม มีเพื่อนมาหานะลูก
โอ้ จะมากันทำไมตั้งแต่เช้าวะเนี่ยโอ้ยเอ้าว่าไงอ่ะพวกเองอ่ะหายไปเลยนะเมื่อคืนเนี่ย วันนี้จะเอาคืนกันตั้งแต่เช้าเลยหรือไงวะ
เพื่อนๆมองหน้ากันแบบงงๆเพื่อนคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่า
เฮ้ย มึงรู้ได้ไงวะ
อ้าวก็ไอ้อุ๋ยมันบอกเมื่อคืนแล้วพวกมึงอ่ะหายหัวไปไหนกันมาเนี่ย เออยังนั่งกินเหล้ากันอยู่เลย
เฮ้ย เอ็ง เอ็งเจอไอ้อุ๋ยเมื่อคืนเหรอ เอ็งรู้ไหมไอ้อุ๋ยมันถูกแทงไปตายที่โรงพยาบาลเมื่อคืนน่ะ พวกกูก็อยู่ที่นั่นกันหมดอ่ะ
ติดตามตอนใหม่ได้ที่เว็บไซต์ iNNNews กับคลื่นหลอนสยองขวัญ พอดแคสต์เรื่องเล่าผีจากยุค เก้าสิบ ที่นี่ ที่เดียว